เขามากขึ้น
จะมีฝนตกแล้วก็จะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ฉันเคยได้ยินมาแล้วเอวานได้ยินกันทั้งโลกเลย
โจนผมขอร้องละคุณต้องเชื่อผมนะ นี่ไงล่ะ มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วฝนตกแล้ว
ลาก่อนเอวาน
โจน รู้แล้ว ผมรู้แล้วไม่ว่าทำอะไรที่ทำไปก็เพราะว่ารัก แต่ผมขออย่างหนึ่งเถอะ รักผมให้น้อยลง
ผมไม่ทราบในการกระทำของท่านสมาชิกแบ็กสเตอร์นะคะอาจจะส่งผลต่อร่างกฎหมายของท่าน
วันไหนที่ฝนตกน้ำท่วมและท่านสมาชิกแบ็กสเตอร์ล่องเรือลอยออกไปแล้วก็วันนั้นที่ผมจะต้องขอบคุณ
ชื่อเดิมเขาคือเอวานแบ็กสเตอร์แต่ว่าตอนนี้ได้รับฉายานิวยอร์กโนอาห์เอวานแห่งสวรรค์เครายาวผู้บ้าคลั่ง
โอเคระวังหน่อยนะระวังขอทางหน่อย ระวังหลังระวังหลัง ขอทางหน่อย
มาร์ตี้ช่วยแสดงความคิดเรื่องการเปลี่ยนภาพลักษณ์ท่านสมาชิกแบ็กสเตอร์ได้ไหมคะ
ครับเขาไว้ผมยาวครับเขาไม่โกนเครานะครับแล้วคุณตะลึงภาพลักษณ์ของชายคนนี้ไหม
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ถ้าเขาบ้าขึ้นไปอีกไม่แน่เราอาจได้ไปทำเนียบขาว
Yo soy Carlos O'Brien reportando en vivo donde Evan Baxter se ha vuelto un poquito loco.
เฮ้ยไม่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 นั่นถ้วยฉัน โถ่ โถ่มัน
บนเรือของเขาจะมีสัตว์แต่ละประเภทจำนวน2ตัว ที่กำลังรวบรวมมามียีราฟ2ช้างก็2แต่คนติงต้องมีแค่หนึ่ง
คนยาอ่อนนะ
ตัวตลก ยาอ่อนมากคนบ้า
ลูกๆอย่าคิดมากนะจ๊ะกินซะ
ผมไม่หิวอะฮะ
ผมก็เหมือนกันครับ
ลูกกินไม่ลงแต่แม่กินไม่หยุด
ผมเข้าห้องน้ำนะครับ
ผมด้วย
ได้จ้ะดิลลอนไปกับน้องสิขอร้องล่ะ
ครับ
ขอโทษค่ะฉันขอเติมอีตะกร้านะคะ
สักครู่นะครับ
ขอบคุณ
ขอโทษครับไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ ไม่ค่ะ เรื่องมันยาวนะ
ผมชอบฟังครับ ความจริงผมเองก็เป็นนักเล่าตัวยงเลยนะ
คือสามีฉันรู้จักไหมนิวยอร์กโนอาห์นะ
อ๋อ <laughs> คนสร้างเรือใช่ไหมครับ
ถูกแล้วค่ะ
ผมชอบเรื่องนี้มากโนอาห์กับเรือหน้า รู้ไหมหลายคนไม่เข้าใจประเด็นของเรื่องนึกว่าพระเจ้าทรงโกรธแล้วก็พิโรธชอบมากเวลาพระเจ้าโกรธ
งั้นประเด็นอยู่ตรงไหนล่ะคะตรงเรือเหรอ
คือ ผมมันเป็นเรื่องราวความรัก ความเชื่อในกันและกันเราสรรพสัตว์ยังมาเป็นคู่จริงไหม เป็นกำลังใจให้กันและกันเคียงข้างกัน เหมือนอย่างโนอาห์กับครอบครัวทุกครอบครัวขึ้นเรือลำนั้นเคียงข้างกัน
แต่สามีฉันว่าพระเจ้าบัญชาให้เขาทำ เป็นคุณจะคิดยังไงอะ
ผมว่านี่เป็นโอกาสทอง ถามอะไรหน่อยนะครับ คนอธิษฐานขอความอดทนพระเจ้าให้ความอดทนหรือเปล่า หรือพระองค์ให้โอกาสในการสร้างความอดทน ถ้าสวดมนต์ขอความกล้าพระเจ้าจะประทานความกล้าหรือประทานโอกาสให้แสดงความกล้า ถ้าใครสวดมนต์ให้ครอบครัวใกล้ชิดกันขึ้น พระเจ้าประทานความรู้สึกอบอุ่นให้อย่างนั้นเหรอ หรือประทานโอกาสให้ครอบครัวได้รักกันและกัน ว้าวผมต้องไปแล้วมีลูกค้าต้องไปเสิร์ฟเชิญนะครับ คงไม่ประหลาดใจสำหรับคนที่จะจำสัญญาในการหาเสียงของเขาได้
ตลก
ผมจะลดภาษีจะบ้าคลั่งและสร้างเรือลำโตขึ้นมา